แต้ดูดิแต้
โอ้โห
แต้ดูดิแต้
ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
แต้ดูดิ
อยู่ไหน
โดนหน้ามันแน่เลย
โอ้ป๋ายิงเหอะ
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงหน้าหน้าหน้า
อ๋อผู้หญิง
ไกลนะเหรอ
หน้า ไม่ไกลหรอกหน้า เฮ้ยอยู่ตรงหน้ามึงเลยตรงหน้ามึงอะ ในบ้านตรงหน้ามึงอะเขาตั้งอยู่ ตรงยางอะเขาตั้งอยู่ใกล้กันนะใกล้กันนะ
ก็บอกที่อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านนะใกล้กันนะอย่ายิงกันมันเจ็บนะ มันเจ็บนะเว้ย
อ้าววิ่งเลยด้วย
วิ่งเลยใช่ไหม
ป๋าต้องไปจัดการเองแล้วป๋า
เออ เล่นกับเด็กเนี่ย ไอ้เหี้ยโดนหลังก็ตัด
ป๋าต้องไปจัดการเองแล้วป๋า
เออ เล่นกับเด็กเนี่ย
เข้าแขนเลย
ชุดหมีพี่มือใหม่ด้วย
นั่นน่ะดิ
อ่าเรียบร้อย <laughs> ซี โอ ครับบ๊ายบาย ได้ตาออดได้ตาออด เย้ กูได้แล้วกูได้แล้ว เอ็ม วี พี แล้วกู โอ้โหโคตรดีใจอ่ะ โอเค โอเคยอมตายแล้ว เอายิงกูเลย
ngngonly chanel ครับ กัปตันมือ ต้องเรียกว่าอะไรวะ มือมือตากล้องคนใหม่
ฝั่งนี้บ้างสิ ซูมมา
อ้าวไม่ใช่
มามาพี่มาพี่มา
ยังไม่เห็นมีใครขึ้นมาเลย
ฝั่งซ้ายพี่อยู่บังเกอร์ใหญ่ๆเลยอ่ะ
แผ่นไม้เหรอ
อ่าแผ่นไม้ใหญ่ๆอ่ะคนหนึ่ง
ตาเดตาเดตาเด
พี่ปกป้องผมหน่อยนะ
ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้มี
ตายแล้วนี่
อ้าว
คน
<laughs> ชิบหายแล้ว ซี โอ ครับไปไหนดีครับ
เอาตัวให้รอด
ถึงตรงพี่นี่แหละพี่
ตรงไหนครับ
ตรงฝั่งซ้ายสุดนู่นเลยครับ
ฝั่งซ้ายสุดนู่นตรงบ้าน พี่ต้าเคลียร์หน่อย
เรื่องของมึง
พี่ไปด้านหน้าปลอดภัยนะ
ได้อยู่แปะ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 บ้านข้างหน้าได้อยู่
ออกมาสิอุ้ย ออกมาสิ ออกมาอีกออกมาออกมาหน่อยออกมานิดนึงมือโผล่ก็ได้ออกหน่อยออกออกมาออกออกมาสิวะ ครับตรงไหน เฮ้ย โดนไหมวะ อ๋อ โดนโดนโดนอ้า อ้าวซีโอตายแล้วเหรอ นี่เราอยู่
เม็ดเดียว
นี่เราอยู่วาฮาร่าใช่ไหม
เม็ดเดียวครั้งเดียว
ผมก็โดนเม็ดอ๋อโดนแล้วเว้ย <laughs> ไปปลอดภัยไปแล้วกู ใช่ไหม
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
ผมเจอพี่พี่ชลินละ ตรงบ้านบ้านตรงกลางเลยเนี่ย
อยู่บ้านหน้าบ้านเหรอ
ใช่ หมวกขาวๆนี่ใช่ อ้าว โดนไหมวะน่ะ อ๋อไม่ใช่นั่นผู้หญิง โดนโดน จัดให้ ตรงซากรถหนึ่งคน สอง บนมันไม่ชัวร์ไม่เห็น ไม่โดนเหรอวะ
บ้านเล็กขวามีคน
หืม เรียบร้อยในบัส ในบัสในบัสโดนแล้วเดินออกครับ reload ได้ได้ได้อ้าว อยู่เด็ด ต้นปืนนะ เช็คสายอยู่ You ready?
Yeah. So the game, just last person alive, right?
Yeah.
Only semi นะ
Only semi, only semi. พี่ตามมาสิ พี่ต้าอย่าเพิ่งเงยหัวขึ้นนะ สามฝั่งฝั่งซ้ายสามตัวเลยพี่ต้า โคตรเยอะโดนไปหนึ่งเหลือสอง ตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าพี่บังเกอร์ reload กระสุน แม็กสุดท้ายแล้วนะ
พร้อมแล้วบอก